ได้แบบชัดเจนเลยว่าความพยายามในการตรวจเชื้ออยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าอาจจะเอาไว้ใช้กับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 2019 สายพันธุ์อื่นๆได้เนี่ยนะฮะสายพันธุ์เดลต้า สายพันธุ์อัลฟาสายพันธุ์อู่ฮั่นเนี่ยอาจจะใช้ได้แต่ว่าถึงเวลาถ้ามาใช้กับ สายพันธุ์ Omicron เนี่ยมันจะสร้างปัญหาเยอะแยะมากมายตามมานะฮะที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่ารัฐบาลไทยเช่นเดียวกับรัฐบาลของประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในอังกฤษในสหรัฐในเยอรมันในออสเตรีย อีกหลายๆประเทศทำเหมือนกันก็คือยังคงไว้นโยบายชุดเดิมและนั่นก็คือนโยบายที่ว่า จะต้องมีการตรวจเชื้อ ให้เวลามีกิจกรรมต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนหนังสือการออกกำลังกายหรือการแข่งขันกีฬาเนี่ย จะต้องเป็นกิจกรรมที่จัดในพื้นที่ที่ปลอดโควิด ความ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะให้มีการจัดกิจกรรมต่างๆได้ เฉพาะถ้าเกิดเป็นโควิด free setting เนี่ย มันเป็นนโยบายซึ่งใช้ได้ถ้าเกิดเป็นการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 2019 สายพันธุ์เดลต้าหรืออัลฟาหรืออู่ฮั่นเท่านั้น หรือเบต้าด้วยก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ Omicron เนี่ยถ้าคุณจะคงนโยบายนี้ไว้ในที่สุดแล้วมันจะป่วน และผมกล้าพูดเลยว่าณเวลานี้ในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลของประเทศใดก็ตามรวมทั้งศบคของเราเนี่ยนะฮะ ถึงเวลาเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปอีกสักประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยหลังจากที่มีความพยายามในการล็อกดาวน์และไม่ต้องห่วงนะครับ จะมีการล็อกดาวน์อีกอย่างแน่นอนในเดือนมกราคมเนี่ยเมื่ออัตราการระบาดของสายพันธุ์ Omicron เนี่ยมันสูงขึ้นแล้วภาวะความตื่นตระหนกเนี่ยมันกลับมาเนี่ยนะฮะ แต่ถึงเวลาแล้วหลังจากนั้นไปอีกสัก 2-3 เดือนเนี่ยทุกๆรัฐบาลทั่วโลกรวมทั้งรัฐบาลไทยเองศบคเนี่ยแหละก็ต้องมานั่งกลับลำแล้วก็ต้องมานั่งบอกพี่น้องประชาชนว่าเฮ้ย ไม่จำเป็นต้องตรวจโควิด -19 สายพันธุ์ Omicron ตลอดเวลาแล้วเพราะว่าคนที่ติดเชื้อมันมีเยอะมากมันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องตรวจเชื้อว่าใครมีสายพันธุ์ Omicron เพราะถึงเวลามันจะมีกันเกือบหมด เอาแค่คนซึ่งติดเชื้อแล้วมีอาการ แล้วเป็นห่วงว่าตนเองจะเป็นอะไรคนคนนั้นค่อยไปหาหมอแล้วก็ได้รับยาได้รับการดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ติดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 2019 สายพันธุ์ Omicron เนี่ยจะไม่มีอาการอะไรเลยที่หนัก โดยเฉพาะยิ่งคนที่ฉีดวัคซีนแล้วที่ผมยกตัวอย่างกรณีของ NBA คืออะไร NBA เนี่ยมันเหมือน สิ่งที่ NBA เขาทำเนี่ยนะฮะเขาพยายามทำเป็น COVID free setting ในสนามบาสแต่ละแห่งซึ่งมีการแข่งขัน แปลว่านักกีฬาซึ่งเป็น professional basketball players ของทีมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีม Brooklyn Nets หรือทีมอื่นๆเนี่ย เขาก็จะมีนโยบายที่จะตรวจเชื้อ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 2019 ผู้เล่นเขาตรวจเชื้อผู้เล่นเนี่ยอย่างน้อย 2 สัปดาห์ 1 ครั้งนั่นคืออย่างน้อยนะฮะบางทีมอาจจะตรวจมากกว่านั้นแต่ว่าอย่างน้อยก็คือ 2 สัปดาห์ 1 ครั้ง แล้วปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงซึ่งยังไม่มีสายพันธุ์ Omicron ระบาดเนี่ยการตรวจแล้วเจอเชื้อซึ่งทำให้ผู้เล่นไม่มีความพร้อม ถูกสั่งห้ามเล่นเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นบ่อย นะครับส่วนใหญ่ เกมแต่ละเกมก็เล่นกันได้โดยที่ตรวจแล้ว negative แต่ปรากฏว่าในระยะหลังเนี่ยเมื่อมันเริ่มการระบาดของสายพันธุ์ Omicron และสายพันธุ์ Omicron ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็เริ่มระบาดแล้วเนี่ย การตรวจแล้วเจอเชื้อในผู้เล่นเนี่ย มันเกิดขึ้นแทบทุกวี่ทุกวันเลยจนในที่สุดแล้วตอนนี้เนี่ยหลายๆเกมก็เล่นไม่ได้ก็ต้องถูกเลื่อนออกไปก่อน ยกตัวอย่างในกรณีของทีม Brooklyn Nets เนี่ยเขามีนักบาสประจำทีมเนี่ย10 กว่าคน นักบาสประจำทีม10 กว่าคน ปรากฏว่า คนซึ่งตรวจแล้วไม่มีเชื้อเลยแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดคนซึ่งติดเชื้อด้วยเนี่ยนะฮะ ก็คือตรวจแล้วไม่มีเชื้อหรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิด คนที่ติดเชื้อแล้วต้องมานั่งกักบริเวณพิเศษเพื่อให้รอบคอบไว้ก่อนเนี่ยคนที่ตรวจแล้วปลอดเชื้อจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ใกล้ชิดคนอื่นซึ่งมีเชื้อเนี่ย เหลือในทีมเนี่ยนะฮะ ไม่ถึง10 คน คราวนี้เวลาเล่นบาสเกตบอลเนี่ยมันต้องมีอย่างน้อย5คนซึ่งเป็นตัวจริง ตัวสำรองต้องมีเนี่ยอย่างน้อย 3-4 คนถ้าจะเล่นเกมหนึ่ง นะฮะ บาสเกตบอลเนี่ยไม่มีตัวสำรองไม่ได้มันไม่ไหวมันเหนื่อย นะฮะเพราะฉะนั้นในทีมอ่ะ เรียกว่า roster เนี่ยถ้าจะพร้อมลงแข่งขันจะต้องมีอย่างน้อย9คน นะฮะแต่จริงๆแล้วมันต้องมี10หรือถึง12นะถึงจะพร้อมจริงๆแต่ว่า9คนก็พอแข่งได้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไปมาๆในคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ย ก็คือแทบจะทุกคนในทีมยกเว้น Kyrie Irving เนี่ยมันก็ติดเชื้อไปหลายคนติดเชื้อนั่นแหละแล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ Omicron เนี่ยแหละ แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยสักคนเดียวนะฮะเพราะว่าสายพันธุ์ Omicron เนี่ยมันกระจอกนะครับโอเคเมื่อเทียบกับสายพันธุ์ก่อนหน้านี้นะฮะ คือมันไม่ได้เป็นอะไรเลยซึ่งอันตรายต่อคนซึ่งติดเชื้อโดยเฉพาะยิ่งถ้าฉีดวัคซีนมาแล้ว โดยเฉพาะยิ่งถ้าฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ยติด Omicron ก็ไม่เป็นอะไรและโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยถ้าร่างกายแข็งแรงอย่างนักบาสเกตบอล NBA เนี่ยไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว ต่อให้ไม่ฉีดก็คงจะไม่เป็นแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ฉีดกันหมดแล้วแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขาตรวจเชื้อตลอดเวลา เขาตรวจเชื้อจนในที่สุดเนี่ยก็เจอคนติดเชื้อแล้วคนติดเชื้อมันก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไรเลยนะฮะเพราะว่า Omicron มันกระจอก แต่ไปมาเนี่ยทีมเนี่ยเล่นไม่ได้ นี่ Kyrie ก่อนหน้านี้ ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บ้าน เพราะว่าต้องการประท้วงไม่ยอมฉีดวัคซีน นะ Kyrie อยู่กับบ้านนะ Kyrie Irving ซึ่งเก่งมากนะเป็น shooting guard ที่เก่งมากเนี่ยอยู่กับบ้าน ต้องการประท้วงไม่ยอมฉีดวัคซีน ยอมถูกตัดรายได้ หมดไปเป็นล้านล้านดอลลาร์นะฮะก็ยังพอมีเงินเหลืออยู่ยังไม่ยอมจ่อยแล้วกลับมาง้อปรากฏว่าทีมเขาบอก Kyrie บอกว่า โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะเชิญคุณกลับมาเล่นในทีมบาสเกตบอลของเราแล้วโจเซฟไซเจ้าของทีมนะฮะซึ่งเป็นอภิมหาเศรษฐีหนึ่งในเจ้าของอาลีบาบาเนี่ยเพื่อนของแจ็คหม่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของทีมนี้ เขาก็บอกให้ผู้บริหารเนี่ยส่งจดหมายเปิดผนึกถึง Kyrie Irving บอกว่ากลับมาเล่นให้กับทีมบรุกลินเนตส์ของเราได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ในทีมเนี่ยไอคนอื่นน่ะที่ฉีดวัคซีนน่ะมันติดเชื้อกันเต็มเลย จนเราไม่มีผู้เล่นแล้วผู้เล่นเราไม่พอ ก็เลยกลายไปเป็นข่าวดีสำหรับบรรดาแฟนๆ Kyrie Irving ว่า Kyrie เนี่ยเจ้าปัญหาเนี่ย problem child เนี่ย จะได้กลับมาเล่นบาสให้กับทีม Brooklyn Nets เรียบร้อยแล้วทำให้ทั้งทีมมีครบ 9 คน ตัวสำรอง 4 ตัวจริง 5 ที่จะแข่งขันใน NBA เกมต่อไปได้ แต่ว่า มันมีเงื่อนไขแข่งขันได้เฉพาะในเกมซึ่งไม่ได้เล่นใน stadium ที่บรุกลินนิวยอร์กเพราะว่าที่บรุกลินนิวยอร์กเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของมลรัฐนิวยอร์กและนั่นก็คือว่าถ้าเป็นการแข่งขันกีฬาที่มีผู้ชมในพื้นที่ปิด มีผู้ชมเนี่ยทุกคนจะต้องฉีดวัคซีนครบโดสอย่างน้อย 2 เข็มเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น Kyrie จะกลับมาเล่นพาร์ทไทม์ก็คือเล่นเฉพาะในเกมซึ่งเล่นในมลรัฐอื่น ที่ไม่ได้มีกฎกติกาบังคับฉีดวัคซีน แต่ที่ผมพูดทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับบาสเกตบอลหรอกฮะ ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ NBA นั้นพยายามทำเนี่ยก็คือตรวจเชื้อตลอดเวลาทุกวี่ทุกวันเนี่ยสัปดาห์ละอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งมั้ง ในบางกรณีบางทีมคือ2สัปดาห์ครั้งเนี่ยตรวจเชื้อตลอด แล้วพอมีการระบาดของสายพันธุ์ Omicron เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้มันระบาดได้อย่างรวดเร็วอยู่ดีแล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไรเลย แล้วถึงเวลาก็ตรวจแล้วก็ positive กันเยอะมาก จนหลายเกมตอนนี้เล่นไม่ได้และเผลอๆเนี่ยนะฮะอีกสักพักนะ ผมรับรองไม่เกิน2เดือนนะ ทั้งลีกเนี่ยนะฮะ ต้องเลือกว่า จะยกเลิกการตรวจเชื้อตลอดเวลาแบบนี้เพื่อให้มีการแข่งขันต่อไปได้ ยกเลิกกฎกติกาที่บังคับตรวจเชื้อแล้วถ้ามีเชื้อเล่นไม่ได้ ยกเลิกกฎเกณฑ์นั้น หรือไม่ก็ต้องเลิกฤดูกาลนี้ไปเลย เพราะว่าไปไปมาๆสายพันธุ์ Omicron มันเปลี่ยนเกมก็คือเกมก่อนหน้านี้เนี่ยนโยบายของหลายบริษัทเอกชนและหน่วยงานของรัฐรวมทั้งในประเทศไทยด้วยนโยบายของรัฐทั้งไทย และก็ในต่างประเทศเนี่ยเหมือนกันหมด และนั่นก็คือแนะนำให้มีการตรวจเชื้อเพื่อให้คนซึ่งมีเชื้อนั้นจะได้ไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมอื่นๆที่มีการจัดกันในสังคมได้ แต่นโยบายนั้นมันใช้ได้เฉพาะสายพันธุ์อื่นๆซึ่งมันไม่ได้ระบาดง่ายเท่ากับสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์ Omicron มันระบาดได้ง่ายมากต่อให้คุณสกัดโดยการไม่ให้มีเที่ยวบินเข้ามาจาก ทวีปแอฟริกาเลยคุณก็สกัดไม่ได้ยกเลิกไปเถอะ คุณสกัดไม่ได้เลยแล้วมันไม่ใช่ว่าต้องสกัดเพราะว่าสายพันธุ์นี้คนส่วนใหญ่ที่ติดไปเนี่ยก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ที่สำคัญที่สุดไม่ได้ตาย ถามว่ามีไหมที่จะตายจาก Omicron ก็คงจะมี แต่ถามว่าถ้าเกิดคนส่วนใหญ่ทั้งโลกติดเชื้ออย่างง่ายดายแล้วคุณไม่สามารถยับยั้งการระบาดของมันได้อยู่ดีเนี่ยแล้วคุณจะไปหยุดกิจกรรมต่างๆนานาไปหาสวรรค์วิมานที่ไหน ยังไงยังไงมันก็ติดเชื้อกันอยู่ดีไม่ต้องมามีความพยายามในการระงับการระบาดมนุษย์ไม่มีปัญญาระงับการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 2019 สายพันธุ์ Omicron ถ้ามนุษย์คิดว่ามนุษย์มีปัญญาในการออกคำสั่งระงับยับยั้งการเดินทางเพื่อไม่ให้มันระบาดแล้วถึงเวลามันระบาดไหมครับ ระบาดไหม เที่ยวบินจากแอฟริกาเข้ามาไม่ได้นะฮะถึงเวลามันเข้ามาไหม มันเข้ามาอยู่ดี มันสะท้อนความโง่เขลาของมนุษย์อีโก้ที่คิดว่าตนเองเอาชนะไวรัสได้ ผมทิ้งท้ายเรื่อง NBA ด้วยเรื่องของนาฬิกานิดนึงฮะ แต่ว่า Steph Curry เนี่ยไม่ได้ใจป้ำพอที่จะแจก Richard Mille นะ Steph Curry แจกแค่ผมใช้คำว่าแค่นะฮะ Rolex นี่ Steph Curry นี่ผมมีคลิปให้ดูเลยเป็นคลิป IG Curry เนี่ยแจก Rolex แจกแค่3เรือนนะไม่ได้แจกทั้งทีมนะแต่เขาแจกเพื่อนสนิทหลายๆคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นเดรมอนกรีน เคลย์ทอมสันนะครับแล้วก็อันเดรอิกดาล่าคนไหนที่ร่วมทีมกันมานานเป็นเพื่อนสนิทกันคอยส่ง จ่ายบอลให้เขาชูต3แต้มแล้วได้เป็นสุดยอดนักชูต3แต้มอันดับที่1ตลอดกาลของวงการบาสเกตบอลเนี่ยเขาให้รางวัลด้วยการแจกนาฬิกา Rolex กับเพื่อนๆนะฮะได้ไปทั้งหมด3คนนะฮะบังเอิญพูดถึงเรื่อง NBA ก็เลยเชื่อม จากเรื่อง NBA เข้ามาสู่เรื่องของนาฬิกา จากเรื่องของนาฬิกากลับไปที่เรื่องของการล็อกดาวน์ในยุโรปให้ดู headline นี้ของ Daily Mail นะครับ COVID icy grip on Europe's winter infection soar in countries bid to slow the march of Omicron ในที่นี้การรับมือของหลากหลายประเทศเนี่ยมันเริ่มคล้ายคลึงกันมากขึ้นและนั่นคือความ ต้องการในการที่จะเอาความรอบคอบไว้ก่อน โดยที่ไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริงว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 2019 สายพันธุ์ Omicron เนี่ยยังไงยังไงมันก็ระบาดได้ง่ายอยู่ดี ที่ผ่านมาการล็อกดาวน์เพื่อระงับการยับยั้งการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนัก นะแค่ไปคิดกันว่ามันมีผลอย่างไรก็ดีล็อกดาวน์ในรอบนี้ต่อสายพันธุ์ Omicron เนี่ยมันยิ่งไม่ใช่คำตอบ สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทั่วโลกโดยเฉพาะในโซนซึ่งเขาต้องการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสพบปะกับญาติพี่น้องในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย ในที่สุดแล้วเนี่ย มันจะมาถึงจังหวะที่มนุษย์จะต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงในการใช้ชีวิตและในการ ประเมินความเสี่ยง ของแต่ละคนด้วยรัฐเนี่ยไม่ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาเรื่องของการประเมินความเสี่ยงให้ คนที่พูดเรื่องนี้คือดร.สตีเวน เทมเพิลตันนะครับสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอินเดียนา เขาบอกเลยว่าถ้าวิกฤตนี้มันจะจบเนี่ยรัฐจะต้องเลิกหาแนวทางในการจัดการความเสี่ยงให้กับประชาชน ให้ประชาชนนั้นจัดการความเสี่ยงให้กับตนเอง
At the inaugural conference of the Brownstone Institute, we sat down with Dr.
คนไหนซึ่ง ไม่มีภูมิและมีโอกาสที่จะตาย จากสายพันธุ์เดลต้าได้ง่ายๆ
Stephen Templeton,
คนนั้น ก็มีหน้าที่ในการออกไปควานหาภูมิคุ้มกันด้วยการ
an associate professor of immunology and microbiology at the Indiana University School of Medicine.
รับวัคซีน ถ้าเกิดภาครัฐนำเข้า
Safety culture and mass germophobia have taken over society, he says,
วัคซีนมาแล้ววัคซีนนั้น เข้าถึงได้ภาครัฐก็ไม่ต้องเป็นห่วง
and it could have devastating consequences down the line,
ดร.สตีเวน เทมเพิลตันเขาแยกแยะได้ซ้ำว่าจริงๆ แล้วนะเขาสัมภาษณ์ในประเด็นนี้ในคลิปนี้ใน
just like the overuse of antibiotics.
YouTube คลิป นี้นะฮะซึ่งผมนำมานำเสนอนิด
I didn't want to look back on this and say that I violated my conscience and didn't speak on this when I needed to.
นึงให้ดูเนี่ยนะฮะ เขาให้สัมภาษณ์ด้วยซ้ำไปว่าจริงๆแล้ว เนี่ย การที่ประชาชนนั้นต้องเผชิญกับความ เสี่ยงมากยิ่งขึ้นใน
This is American Thought Leaders.
การใช้ชีวิตเนี่ย
I'm Yanni Kelly.
มันเป็นสิ่งที่มนุษย์จะต้องวิวัฒนาการ
The problem where we want to mitigate risk to the point where there's no risk, complete risk aversion.
ตนเองให้มีความเคยชินต่อมัน
If you want to be optimally protected, you really should get a booster.
ไม่ใช่อยู่ในโลกซึ่งต้อง มีความเชื่อต่อ
The probability of something happening is less important now than the possibility it will happen.
ลัทธิ safetyism อยู่ตลอด เวลา นี่คือข้อเท็จจริงในการใช้ ชีวิตในยุคนี้นะ
At the inaugural conference of the Brownstone
ฮะ หรือเป็นไปได้ว่าหลายคนอยากจะใช้ชีวิตในยุคใหม่ในยุคแบบที่มันเป็นสภาพชีวิตที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีการตรวจกันดูตลอดเวลา คือที่เรากลัวอยู่ในโลกณเวลานี้นะมันไม่ใช่แค่ forever lockdown ล็อกดาวน์ได้ทุกวี่ทุกวันปีแล้วปีเล่าแล้วล็อกดาวน์ได้ตราบใดที่ยังมีสายพันธุ์ใหม่ๆแล้วมันก็ยังมีสายพันธุ์ใหม่ๆตลอดเวลาเนี่ยนะไอ้สิ่งนั้นเนี่ยนะฮะ ผมรู้สึกว่าไม่ต้องกลัวแล้วเพราะสิ่งนั้นคือข้อเท็จจริงของการใช้ชีวิตในยุคนี้แล้วที่ผมบ่นนักบ่นหนาเกี่ยวกับการล็อกดาวน์เพราะว่าผมเห็นต่อหน้าต่อตาแล้วนี่คือ new normal New normal ที่เลวร้ายคือเมื่อมีสายพันธุ์ใหม่เมื่อมีการกลายพันธุ์มนุษย์จำนวนหนึ่งก็จะกลัวกลัวแบบขาดสติ รัฐก็จะมีความรู้สึกว่าจะต้องตอบสนองต่อความกลัวนั้น ด้วยการเอาความกลัวนั้นเนี่ยมาออกนโยบายในมุมที่ว่ารัฐจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อพลเมือง ซึ่งจริงๆไม่ต้อง แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือมองว่าตนเองมีหน้าที่ในการปกป้องพลเมือง เพื่อให้รับมือได้กับโรคระบาดจะได้ไม่ตายกันคราวนี้ความพยายามที่จะทำสิ่งนั้นซึ่งจิตใจอาจจะดีนะฮะโดยผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐเนี่ยจิตใจอาจจะดีแต่ว่ามันตามนโยบายซึ่งไม่มีความพอดีปิดกั้นโอกาสในการประกอบอาชีพละเมิดสิทธิส่วนบุคคลในการดำรงชีพและมีกิจกรรมร่วมกับเพื่อนร่วมสังคม อันนี้นี่คือ new normal แล้วมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาสมมติว่าไม่มีสายพันธุ์ Omicron ที่ระบาดอยู่ณเวลานี้คุณคิดว่ามันจะไม่มีสายพันธุ์อื่นซึ่งปรากฏตัวในช่วงก่อนเทศกาลคริสต์มาสก่อนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมปี 2565 เหรอฮะ มันมีอยู่แล้ว ตราบใดที่ประชาชนยังยอมจำนน ต่อความกลัวที่มีต่อโรคระบาดซึ่งไม่ควรจะกลัว ส่วนใหญ่ก็ไม่ตายต่อให้ติดเชื้อ แต่ตราบใดที่ยังมีความกลัวในลักษณะนั้น แล้วเสร็จแล้วเรากำลังรับมือกับไวรัสประเภทที่มันกลายพันธุ์ได้ง่าย และเมื่อมันมีสายพันธุ์ใหม่ๆ กลายพันธุ์ออกมา ไม่ว่าเราจะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์มันก็กลายพันธุ์ของมันอยู่ดี เมื่อมันกลายพันธุ์ออกมาก็ต้องมากลัวมันอีกรอบ แล้วก็ต้องมานั่งล็อกดาวน์มันอีกรอบ นี่คือ new normal นี่คือวงจรอุบาทแห่งโควิด -19 ที่มันไม่รู้จักจบโควิด -19 ปีหน้าโควิด 22 ยังจะมีหน้ามาเสนอล็อกดาวน์กันอีก และยังจะดันมายอมจำนนต่อมาตรการล็อกดาวน์อีกเนี่ยนะฮะทำไมมนุษย์หน่อมแนมขนาดนี้ มันเป็นไปได้ยังไงโควิด -19 มันกำลังจะแปลงร่างไปเป็นโควิด 22 แล้วเนี่ยนะ ยังเอากันอีกฮะล็อกดาวน์เนี่ย มันไปต่อไม่ได้แล้วนโยบายแบบนี้ หรือไม่เป็นไรเอาให้มันครบแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆนะฮะฉีดวัคซีนมันทุกปีไม่เป็นไรผมก็มีความพร้อมในการฉีดวัคซีนในแต่ละปีก็เล็งแล้วว่าจะต้องเอาเงินไปจับจองวัคซีน หรือไม่ภาครัฐก็จะต้องเอาเงินภาษีประชาชนนี่แหละไปจับจองวัคซีนแล้วเราจะได้ฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นเข็มกระตุ้นเนี่ย booster shot เนี่ยปีละ1เข็มก็ไม่เป็นไรผมทำใจไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวถึงเวลาถ้าจะเดินทางก็ต้องทำวัคซีนพาสปอร์ตทั้งหมดนี้เป็นเรื่องซึ่งต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนเอาให้มันครบเลยไหม อีกหน่อยนะฮะไม่ต้องไปทำวัคซีนพาสปอร์ตที่กรมควบคุมโรคแล้วไม่ต้องเสียเวลาไปไกลๆที่สถาบันบำราศนราดูรไม่ต้องถือมือถือด้วยเพราะมือถือมันหนักฮะฝังชิปมันเลยฮะให้ดูนี่ฮะ เป็นไงล่ะครับคลิปเมื่อกี้นี้นี่ ฝังชิปมันเลยแบบที่มีประชาชนชาวสวีเดนผมตั้งคำถามเนี่ยนะฮะว่าไอ้ฝังชิปกันเลยดีไหม ฝังชิปกันเลยดีไหมคืออะไรยังไงดีไม่ต้องถือเอกสารแล้วไง เอาให้มันครบ new normal เลยจะได้เป็นมนุษย์แห่งโลกยุคใหม่ นะรักกันดียอมสยบยอมต่อผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐแล้วก็ฝังชิปซึ่ง ใส่เข้าไปในแขนอะไรเงี้ย แล้วก็ key programming เข้าไปให้มันรับ coding ที่สามารถ confirm ได้ว่าเราฉีดวัคซีนแล้ว แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะฮะใส่ระบบที่เป็นลิงก์กับ GPS เข้าไปด้วยเลย การตรวจสอบว่าคนซึ่งโอ้โหอาจจะมีเชื้อโรคเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนไปที่ตรงไหนบ้าง เรียกตัวมารายงานตัวได้ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งส่งรหัส coding ไปที่โดรนแล้วก็ยิงลงมาฆ่าคนคนนั้นตายเลยเนี่ย อาจจะทำได้สะดวกดีผมชอบเนี่ยอย่างเงี้ยซาดิสดี ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะ นี่คือยุคใหม่ของจริง มันไม่ใช่ยุคใหม่ที่น่าชื่นชมหรือน่าภาคภูมิใจ ให้ตายผมก็ไม่เอาคำว่า new normal มนุษย์มีความสุขอยู่แล้ว มนุษย์ไม่ต้องการ medical tyranny มนุษย์ไม่ต้องการ dictatorship in the name of health เพราะว่าเมื่อคุณอ้างสาธารณสุขส่วนรวม ในการเป็นเผด็จการ ปิดกั้นโอกาสในการประกอบอาชีพ หยุดยับยั้งการใช้ชีวิตของพลเมือง ยังไงยังไงคุณก็เป็นเผด็จการ คุณจะอ้างสุขภาพส่วนรวม โทษทีฮะ สุขภาพส่วนรวมนะฮะสำคัญนักสำคัญหนาเหรอ สำคัญนักสำคัญหนาเหรอ ถ้าเกิดมันทำให้เราทุกคนเนี่ยประกอบอาชีพไม่ได้ แล้วก็วันๆมีแต่มีความทุกข์ ขออภัยฮะ มันไม่สำคัญเลยเลยครับ มันเป็นเพียงจินตนาการ มันเป็น false imagination ว่ามันเป็น public health public health วันนี้คืออะไร สื่อสารมวลชนปั่นกระแสให้คนทั้งเมืองนั้นกลัวไวรัสซึ่งฆ่าคนตายกี่คนฮะ Omicron เนี่ย กลัวกันจนสติแตกกันเนี่ยฆ่าคนตายกี่คนทั้งโลกอะถามจริงๆ ดูตัวเลขบ้างไหม ตื่นเถอะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะครับ ยังมีอีกหลายประเด็นฮะสักครู่ฮะ
ร่วมสนับสนุนสินค้าที่ระลึก Voice TV น้ำมันหอมระเหย 3 กลิ่นจาก Voice ขนาด 10 มิลลิลิตร ผลิตจาก Organic Almond Oil ใช้เหมือนพิมเสน ดม หรือกลิ้งทาตามจุดชีพจร ครบจบในขวดเดียว Freedom กลิ่นแห่งอิสระและเสรีภาพที่เราไม่เคยได้รับมา 7 ปี Spring Time ท่านเด็ดดอกไม้ทิ้งจะยิ่งบานกลิ่นแห่งฤดูการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย We the People กลิ่นประชาชนคนไทย คนไทยที่แปลว่าอิสระ กลิ่นสดชื่น เหมือนได้ยืนอยู่ท่ามกลางความเท่าเทียมกัน วางจำหน่ายแล้วในราคาขวดละ 270 บาท พิเศษชุด 3 ขวดชุดละ 750 บาท สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
เสรีภาพในการเข้าถึงข่าวสารมีความสำคัญมากต่อการดำรงอยู่ของประชาธิปไตย Stand for Democracy แท่นวางโทรศัพท์หรืออุปกรณ์แท็บเล็ต วางได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ปรับได้ 2 องศาการมอง ไม่ว่าจะใช้ประชุมออนไลน์ เปิดเพลงฟัง เปิดหนังดู หรือรับชมรายการคุณภาพ โดยไม่ต้องถือให้เมื่อยมืออีกต่อไป วางจำหน่ายแล้ว 2 สี สีแดงและสีขาว ในราคาชิ้นละ 499 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
Voice Coffee เมล็ดกาแฟสดแบบบดขนาด 200 กรัม คั่ววันต่อวันทุกออเดอร์ ให้คุณได้ดื่มด่ำความหอมละมุนของกาแฟคุณภาพสูงที่เราคัดสรรมาให้คอกาแฟทุกคน ราคาถุงละ 240 บาท มีให้เลือก 4 รสชาติ อาราบิก้า 100% โรบัสต้า 100% Wake Up Blend และ Overview Blend สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
ให้ดูหนังสือเล่มนี้นะครับ Hate Crime Hoax นะครับ Hate Crime Hoax นะครับสร้างเรื่องว่าเป็นเหยื่อเพื่อเรียกคะแนนสงสาร มันไม่ใช่กรณีของจูซี่สมอลเลตอยู่คนเดียว แต่ว่ามันมีกรณีอื่นเยอะแยะมากมายที่ได้รับการสรุปออกมาว่า ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีกฎหมายซึ่งลงโทษผู้ซึ่ง ใช้ความรุนแรงกับผู้อื่นด้วยความเกลียดชัง ที่เกี่ยวกับประเด็นของการเหยียดชาติพันธุ์นะครับหรือเหยียดสีผิว ซึ่งเขาเรียกว่า hate crime นะครับปรากฏว่าเรื่องราวที่มีการแต่งขึ้นมา แล้วก็ไปหลอกเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาช่วยในการดำเนินคดีคนคนใดคนหนึ่ง เพราะว่าตนเองนั้นถูกกระทำว่าเป็น hate crime เนี่ยมันมีเยอะมาก นิทาน hate crime นะฮะหรือ hate crime ปลอมเนี่ยนะ hate crime hoax เนี่ยหนังสือเล่มนี้สรุปออกมานะครับ ซึ่งก็น่าอ่านนะครับ Amazon เขามีขาย แนะนำให้อ่านบทความนี้นะครับ จาก unheard.com นะครับ Rosie K My body will never be erased นะครับ ความพยายามของการเคลื่อนไหวขององค์กรซึ่งอ้างว่าเป็นตัวแทนกลุ่ม trans นะฮะ ผมเน้นย้ำนะฮะ มันมีองค์กร NGO ซึ่งอ้างว่าเป็นตัวแทนกลุ่ม trans เนี่ย ที่พยายามที่จะบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ย มันไม่มีความแตกต่างใดๆเลย ระหว่างผู้หญิงซึ่งเป็นผู้หญิง มาโดยกำเนิด และผู้หญิงซึ่งมีเพศสภาพใหม่หลังจากที่มีการแปลงเพศจากชายมาเป็นหญิงเนี่ยว่าเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรแตกต่างกัน แต่เอาจริงแล้วเนี่ยโรซี่เคเขียนบทความนี้เขาบอกว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกัน มันมีความแตกต่างกัน นะฮะ Men are men and women are women นะครับตามที่ J.K. Rowling ได้ทวีตออกมาบ่อยๆ ในประเด็นนี้นะครับ ชีวิตในซานฟรานซิสโกและ ใน LA นั้นสุด
No, I mean, unfortunately, that has been
รันทดขนาดไหน โจรทุบกระจกรถตลอดเวลา
ruled out.
ผมให้ดูคลิป
That's good.
นี้อีกครั้ง
That's good.
บังเอิญเกลนเบกนักจัด รายการยูทูบเบอร์
Leaving your cars and your trunks and your doors open.
ในสหรัฐเขา ก็หัวเราะกับ ประเด็นนี้เหมือนผม
Listen to the rest of this.
ก็คือว่าคนไหนไม่
Comes a hefty bill
เชื่อก็ต้อง ลองไปฮะ
to get it fixed.
ลองไปแล้วจะได้เข้าใจว่าการใช้ชีวิตในสหรัฐเนี่ย ในบางเมืองเนี่ยมันไม่ค่อย
Call it the price of parking in the Bay Area, bracing for a break-in.
ปลอดภัยแล้ว มันเหมือนกับเวลาคุณไปเที่ยวลา ตินอเมริกาเนี่ย คุณจะต้องมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็น ทัวร์ไกด์ซึ่งพกปืนคอยดูแลความรักษา
People here at least try to be persuasive, writing, please use the door, or just flat out beg,
ค วามปลอดภัยกับ คุณ แต่ ว่าถ้าในซานฟรานกับใน LA มันไม่ได้อันตรายขนาด
please don't break the glass, nothing inside.
เท่ากับอย่างเช่นเปรูหรือบราซิลหรือ
Yet it still happens, sadly, even while you're driving, just waiting for the light to
เม็กซิโกแต่ว่า ถ้าเกิดคุณ จะจอดรถทิ้งไว้นานๆเนี่ย
Oh, my God.
turn green.
เขาแนะนำให้ คุณเปิด
This smash and grab happened 2 weeks ago in Japantown.
ประตู ของรถยนต์ทิ้งไว้ให้หมด เพื่อที่จะ
But now it's come to this.
ไม่ให้มีใครมาทุบกระจก
Trunks left open in broad daylight in Oakland.
รถยนต์แล้วคุณจะต้องเสียเวลา เสียเงินซ่อม
A witness writing, imagine having to clean out your car and leaving it open just so people won't break your windows.
แต่คุณเอาของมีค่า ลงจากรถให้หมดนะฮะ คือขโมยส่วน ใหญ่ถ้าในมลรัฐแคลิฟอร์เนียถ้าเขาจะทุบ
Wow. No.
เอาของ จากรถเนี่ยเขาจะเอาแค่
No, thank you.
ของ
No, thank you.
เขาไม่ได้เอาชิ้นส่วนไปขาย
That is, I mean, and please, if you live in the San Francisco Bay Area and you don't know what caused this, please don't move to our states.
แล้วก็เขาไม่ ได้จะสตาร์ท รถ เพราะ เขาสตาร์ทไม่ได้ เพราะ มันเป็นระบบ กุญแจแบบใหม่ที่ smart มันสตาร์ทไม่ได้
Don't come, don't come and move because you're sick of that if you don't know what caused this.
เหมือนกุญแจแบบสมัยเดิม นะเพราะฉะนั้นเขา ก็จะขโมยแต่ ของ เพราะฉะนั้นแนว
And what caused this?
ทางในการอยู่รอดเวลาคุณไปเที่ยวซานฟรานหรือ
You.
LA คุณ ก็จะทำแบบที่ผมให้ดูในคลิปนี้ในภาพ
You and the way you vote, unless you haven't voted for any of this crap.
นี้ก็คือจะต้องเปิด ด้านหลัง ไว้หรือเปิดประตูไว้ให้
But if you voted for all of these people that are now doing all of these things,
เขาไม่ทุบ แล้วก็เขียน ป้ายติดไว้ก็ดีนะฮะว่ากรุณาอย่าทุบ กระจกเพราะว่าขี้เกียจไปซ่อม
it's your fault.
เสีย เวลาแล้วก็เสีย
Now, if you can come, I would like to
เงิน เอาล่ะจากประเทศโลกตะวันตกมาที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ ก็มีคนถามอยู่ตลอดผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือไม่ แต่ว่า does the CCP เนี่ย does the Chinese Communist Party เนี่ย control the Extinction Rebellion อ่ะอย่าเพิ่งโกรธฮะ ม็อบที่อ้างสิ่งแวดล้อมในการเคลื่อนไหวเพื่อขัดขวางโครงการในการพัฒนาการก่อสร้างในทุกหย่อมหญ้า ในประเทศต่างๆ ในยุโรปตะวันตกเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่บังอาจที่จะมีอำนาจทางกฎหมายไปเคลื่อนไหวชุมนุมในประเทศจีนหรอก แต่ว่าก็มีคนถามเหมือนกันว่าการที่ไม่มีโครงการต่างๆ นานาเลย นะโดยเฉพาะด้านพลังงานอย่างเงี้ยเอาแต่พลังงานทดแทน Green Energy Solution ตามฟอร์มเนี่ยนะฮะ โครงการที่เป็นโครงการแบบ fossil fuel industry petrochemical อะไรอย่างเงี้ยเติบโตไม่ได้แล้วเนี่ยในประเทศในยุโรปตะวันตกเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเยอรมันหรืออังกฤษเนี่ย ในที่สุดแล้วประเทศไหนได้ประโยชน์วะ อ๋อจีนไงจีนได้ประโยชน์ คราวนี้ ถามว่า Extinction Rebellion น่ะ พวกนี้มันมีปัญญาไปชุมนุมที่จีนไหมอ๋อไม่มีแล้วฮะเพราะว่าถ้าไปชุมนุมที่นั่นน่ะโดนจับหมด ซึ่งก็สมควร เขาก็เลยมีการถามไง UnHerd ว่าเฮ้ย พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมัน back ม็อบรักสิ่งแวดล้อมสุดขั้ว อย่าง Extinction Rebellion หรือเปล่า ปิดท้ายด้วยเรื่องโควิดนะครับ ปิดท้ายด้วยเรื่องโควิดให้ดูวันนี้นะครับ จาก Center for Medical Genomics นะฮะ Facebook Post ผมจะอ่านนะครับ อาจจะเร็วเกินไปที่จะด่วนสรุปว่า Omicron จากแอฟริกาใต้จะเป็นสายพันธุ์ที่เข้ามาแทนที่สายพันธุ์เดลต้า โดยมีการติดเชื้อที่อาการไม่รุนแรง กระตุ้นผู้ติดเชื้อให้สร้างภูมิคุ้มกันในรูปแบบการติดเชื้อตามธรรมชาติ ซึ่งจะคงอยู่นานกว่าการฉีดวัคซีน ปรับลดสภาวะการระบาดของโควิด -19 ทั่วโลก ให้กลับเข้าสู่โหมดโรคประจำถิ่นที่มีการระบาดตามฤดูกาลไม่มากไม่รุนแรง ขณะนี้ประเทศไทยมีข่าวดีที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลง ตามมาด้วยอัตราผู้เสียชีวิตที่ลดลงด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นเรื่องตรงไปตรงมา แต่ที่น่าสนใจในประเทศแอฟริกาใต้มีข่าวดีเช่นเดียวกัน โดยแม้จะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นจาก Omicron แต่อัตราผู้เสียชีวิตกลับสวนทาง ลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องทำให้เราเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่รำไร รำไร โอเค และนั่นก็คือ รายการ The Daily Dose โลกการเมืองในคืนวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ ในคืนวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
เสื้อยืด oversize เสื้อยืดขนาดใหญ่ใส่สบายแบบ one size fits all ขนาดรอบอก 48 นิ้ว ยาว 27 นิ้ว หรือ 3XL 2 สี 4 แบบกับประโยคเร้าใจ You mess with the wrong generation และ Remember who the real enemy is ราคาตัวละ 490